คราวก่อนแม่กลายเป็นคนอ่อนไหวและเอาแต่แก้ตัว แม่บอกหนูว่าช่วยวินายักษ์ไว้ไม่ได้เพราะเขาทำให้แม่สัญญาเอาไว้ แล้ววันนี้จะแก้ตัวยังไงอีกคะ แม่ ช่างเถอะค่ะ แต่หนูจะบอกอะไรให้ครั้งนี้แม่คงจะแก้ตัวอีกไม่ได้แล้วว่าแม่ทำทั้งหมดนี้เพื่อช่วยวินายักษ์อย่างที่แม่เคยบอกเพราะแม่ตามหนูมาขโมยกระเป๋าเอกสารถึงที่นี่ แม่คือคนที่ฆ่ากันตาใช่ไหม นี่หมายความว่าหนูคิดถูกมาตลอด กันตาพยายามที่จะพูดชื่อแม่ในโรงพยาบาลมันที่ว่าไม่ใช่มันบีแต่เป็นมันจารี แม่ใส่ร้ายมันบี แม่ฆ่ากันตาทำไมคะ แล้วทำไมต้องใส่ร้ายป้ายความผิดให้มันบี มันบีกลายเป็นคนผิดและต้องติดคุกก็เพราะแม่นะ ส่วนสีวัมแม่ก็เป็นคนที่ยิงเขาตาย แล้วแม่ก็ ขังวีนุไว้ในตู้เย็นในวันนั้นรวมทั้งเปิดสวิตช์ด้วย แม่ทำแบบนี้ทำไม นี่มันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าที่แม่ทำลงไปทั้งหมดก็เพราะตั้งใจจะฆ่าวีนุใช่ไหมแม่คะ ทำไมแม่ถึงอยากจะฆ่าวีนุ บอกมาสิ ทำไมแม่ถึงอยากฆ่าวีนุขนาดนี้
ใช่ ฉันวางแผนทำเรื่องนี้ทั้งหมด ฉันเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการลอบทำร้ายวินายักษ์ พอใจหรือยัง
แม่หักหลังเราได้ยังไงกัน
และอีกอย่างหนึ่งเธอไม่มีหลักฐานที่จะบอกได้ว่า ฉันเป็นคนวางแผนทำเรื่องนี้ทั้งหมดและเธอก็จะไม่ได้คำสารภาพของฉันด้วย
แม่คะ ทำไมแม่ทำแบบนี้วีนุเป็นลูกแม่นะ แม่ทนเห็นลูกของตัวเองต้องติดคุกได้ยังไงกัน
<laughs> มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะสิทธิ เธอทำอะไรไม่ได้เลยทั้งที่รู้ความจริง
หนูจะบอกทุกคน หนูจะไปเปิดโปงเรื่องทั้งหมดของแม่
เธอจะบ้าเหรอฮะ เธอมีหลักฐานอะไร ถ้าเธอไม่มีหลักฐานใครจะเชื่อเธอฮะ อย่าว่าแต่คนอื่นเลย ลองไปบอกวินายักษ์สิ ไปบอกเขาเลย ดูซิว่าเขาจะเชื่อเธอไหม ไม่มีวัน สิทธิเขาจะไม่มีวันเชื่อเธอเขาก็เหมือนกับคนตาบอด เพราะว่าความรักที่มีต่อแม่อย่างฉัน เขาจะต้องเชื่อแม่ของเขามากกว่าเชื่อเมียอย่างเธออยู่แล้ว และตราบใดที่มันเกี่ยวข้องกับการขึ้นศาลฉันก็จะพูดสิ่งที่ฉันเคยพูดมาแล้ว ความจริงของเธอจะกลายเป็นการโกหกไป และการโกหกของฉันก็จะกลายเป็นความจริง สิทธิตอนนี้ไม่มีใครช่วยวีนุของเธอได้แล้ววีนุของเธอจะ นั่นแหละ เข้าใจใช่ไหม <laughs>
นี่แม่ แม่ทำแบบนี้กับลูกชายตัวเองได้ยังไง ทำไมแม่ถึงอยากจะฆ่าลูกชายตัวเอง แม่ หนูจะไม่ยอมให้วีโนเป็นอะไร ไม่มีวัน ได้ยินไหม หนูจะไปบอกวีนุให้รับรู้เรื่องทั้งหมดของแม่เดี๋ยวนี้ หนูจะกระชากหน้ากากของแม่ให้ได้ไม่ว่ายังไงหนูจะบอกทุกคนเรื่องแม่ หนูจะบอกให้ทุกคนรู้ให้หมดถึงความร้ายกาจของแม่ ได้ยินไหม
คู่รักคู่แค้น ทุกวันเวลา 18:50 น.